วัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับพาพี่พาน้องมากินตำแตงหอยโข่งนาครับมื้อนี้โอ้ยมีทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่อันนี้คือตำมักแตงพี่น้อง แล้วก็เอา
เบิ่งหน่วยใหญ่
แล้วก็เอาหอยปากกวางลงมาโคเลโคเลใส่กันครับ นี่ทีเด็ดเลยไปบอลลายใหญ่ห่าง มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆครับ
ก็ว่าสิมึงนี่ดีกว่า
อืม เอาบวงสดเลยละเบ้อแซ่บบ่ตำแตงพอดำเบิ่งพี่น้องน้ำนัวมันเข้านำกันกับเปลือกหอย
อืม
อืม นี่ครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับนี่ตำใส่อันมะกอกมะกอกแคะเพิ่นว่าหน่วยน้อยๆครับพอดีมาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
แซ่บ
อืม ระเบ้อมักอันตำมักแตงเราต้องกินหอยเบิดก่อนมันจึงจะได้กินมักแตง <laughs> เพราะว่าพอดำตำตำมักแตงหน่วยน้อยครับมื้อนี้
หน่วยงานมันสิมีหลาย
อืม ส่วนเลยระเบิด นี่ตำแตงครับ
ตัวนี้ก็จองมาตั้งนานอะ
อืม แซ่บสุดยอดเลย สูตรฝีมือพ่อดำเองมื้อนี้
อืม จุ่มน้ำนัว
อืม
น้ำยอดอยู่มึงนี่เบิด
อืม อืม ปั่นกันผู้ละหน่วยเฮาหน่วยใหญ่ เบิ่ง หน่วยใหญ่หัวใหญ่บ่
อืม
โอ้งัดจนมายังหักเลยเบ้อ
<laughs>
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ นี่ เฮาต้องมีสูตรซองครับ อืม ปุ่นนะ สูตรสดครับนี่ สดใส่มักเล่นพร้อม
อืม บอกเล่นแสบได้
อืม
เบิ่งเด้อ ตัวนี้กับตัวใหญ่คือกัน บ่มี โอ้โหคือกันเลยบ่ดำ
ทางน้ำมันสดได้เลยน้ำนะเบ้อ
โอ้ กว่าจะออกมาได้
คาราเบะ คาราเบะจากนัวมึงเด้อพอทำที่บอก นี่นะเบ้อเดี๋ยวนี้เด้อ คาราเบะจากนัว หืม บวงสดน้ำเลย
โอ้โห
นี่สดน้ำตำแตง
เลยกันอยากได้แบบนี้
เข้มข้น
อืม
แดงเฮา โอ้เปลือกมะกอกมึง ซีมจักบาทเนาะ สมแห้งบ่
อืม
สุดยอด แบบน้ำลายแตกเลยแหละพี่น้องกินมะกอกนี่
อืม อืมไปลำเบิ่ง
อืม เอามากอกทางมักนาวเอาเบิ้งมื้อนี้ จุดจวดครับ โอ้
โอ้โห เสียง
มันแม่นบ่ระเบิด
แมน
สวยมือพอดำแซ่บบ่บอกพี่น้องด้วย
แซ่บ
แซ่บจักโลครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนโล
นี่เด้อ อันนี้พอดำที่จิ้มให้ เอาก็สดเอาเลยบัด อืม ไผบ่เคยลองลองเบิ่งครับตำใส่บักแตง
แซ่บ
คุณลูกคนตำบักหุ่ง อันนี้ลองใส่บักแตง เพราะว่า เฮิงแล้วพี่น้องบ่ได้กินตำบักแตง แม่นบ่ได้ใช้ระเบิด
แม่นละ แล้วก็แล้วก็ต้มอึ่งไง
ของมือกระยะ โอ้โหเต็มแห้งนี่พี่น้องเบิ่ง หอยเขาง่ายครับหอยจำศีลเพิ่นว่ายามนี้
อืม
พี่
คือกันเลย
นี่พอดำจีมันนี่เอาเลย
อือหือสดเอาเลยเนาะนี่นะ
ทดเอาเลยสะใจดี ความเผ็ดเบิ่งเอาครับ นำก็แม่นโอ้ซอนซองเลยนะ
แม่นจ้ะ
โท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  เอาตัวใหญ่ไว้พี่น้องเขาเบิ่ง กินตัวน้อยก่อนเฮา <laughs> สนใจครับใต้คอมเมนต์เข้ามาได้ครับเด้อพอดำมี ให้พี่ให้น้องเฮา ว่าสิเป็น หอยจุ๊บหอยขมครับหน่วยน้อยกว่านี้ว่าสิเป็นหอยเรือครับ มีคือกัน ให้บ่าวระเบิดกินก่อน เวลาเฮาเอาหอยออกเบิดเฮาจะได้กินตำบักแตงนะครับนะ เพชรอยู่ที่พอดำใช้พริกห้าหน่วยหนึ่งเลยห้าหน่วยหนึ่งเลย ปู๊ดปู๊ด
อืมเบิ่ง
เอาไปนี่เต็มเต็ม ปุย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 
อุ้ย หัวเต็มแห้งตัวเนี่ย
อืม เอา กินก่อนครับบาดนี้ สิบ่ทันบ่าวระเบิด
<laughs>
ส่วนออกไปบักแตงเฮา
มึงเด้อตัวนี้มันสิงัดไม้หักเลย
ทั้งบักแตงทั้งบักเกาะ นี่พอดำเฮ็ดให้และดิ้ง
โอ้
นี่นี่นี่
อะ
อืม อืม
มาสดอย อุ้ย ดินอยู่
อืม
ยังดินอยู่
สอนใส่มักเล่นเลยบัดนี้
เฮ้ย พยายาม
อืม แซ่บบ่แซ่บเบิ่งบ่าวระเบิดแล้วมึง
อืม
เผ็ดสมพอดีพอดีเลยครับตำแตงเฮามื้อนี้ เดี๋ยวไม่พอดำสิจัดมักแตงลายกว่าหอยบาดนี้เนาะ มื้อนี้หอยเอามากินนี่โลนึงพอดีครับ หนึ่งกิโลมันเฮ็ดเป็นถุงไว้ นี่หัวแตงแล้วระเบ้อสิได้ส่วนมักแตงแล้ว
ก็เป็นตัวน้ำหอย
แม่นบ่ อืม มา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  ส่วนใช้ทั้งมักแตงเลยบัดนี้ โอ้ คำใหญ่ๆเบียบครับกินเพื่อพี่น้อง
อีกสอง โอ้ โอ้ ใช่ไว้ไม่ใช่จะกิน
เอาเลยเลยกินเลย อืมถอดสองเลยระเบิดเห็ด สุดยอดพี่น้องเลย ตำมักแตงเข้ามาเนี่ย <coughs> ตำมักแตงว่าแม่นตำมักแตงอนุบาลนี่พี่น้องเพชรอีหลีครับ ทั้งพริกแห้ง ทั้งพริกสด คำบ่เผ็ดบ่จวดมันก็บ่แซ่บแม่นบ่ระเบิด
แมน
แนวนี้คักถึกใจแม่นบ่ นี่ นะ
บ่มีพริกเข้ามากิน
แม่น นี่ โอ้ เอาบาด ซ้ำก้อยหอยไปแล้ว
มา
สวนเอาระเบ้อ อืม
สอนสองกันเลย
ไปไหนสอนสองคือกันเลยมา
มา
สู้
ว้า
อืม สุใจเลย อืม เปลือกมะกอก อืม หอม อิ่มบ่บาด จวดที่แหละน้ำกับบ่มีดอกมัน
บ่เป็นหยัง สัว
หากบ่ตำแตง เอาเด้อคนนั้นเดี๋ยวพอดำจิ้มไหม จิ้มหาตำบักแตงเฮา โอ้ยไงเต็มๆ ตำบักหุ่งจิ้มแจ่วครับหรือว่าแกงว่าออมได้เบิดครับสู่อย่างสู่แนว บอกไว้ก่อนครับ หอยปากกวางนี่จะมีรสชาติหวานกว่าหมู่ที่สุดครับซาพอดำกินมา แกงอ่อมกะแซ่บมื้อวานนี่แกงสะเก็ดน้อยครับคำบ่ไหวลูกไปกินน้ำได้เด้อครับมื้อนี้
โอเคโอเคโอเค
ไปเลย หืมมา เราไปกินน้ำเลยพี่น้อง เพิ่นบ่ถือขวดน้ำมาครับปาไว้อยู่รถ มาแซ่บๆแล้วพ่อดำสองคนครับบาดนี้ นี่ อืม เด้อบาดนี้ สวยครับยังไง อืม อืม ตอนท้อง อืมเล็มเอาเลยบาดนี้ เล็มใส่หมักแตงเล็มใส่บักเล่นครับ บักเล่นพี่น้องกันสิว่าเนาะบักเล่นคือหมากหยังพอดำมัน นี่มักเล่นก็คือมะเขือเครือนะพี่น้อง อืม สดน้ำนวมแตงครับพี่น้อง อืม หวานคักหวานแน่เอ้าพี่น้องท่านใดสนใจครับนี่ ตัวใหญ่ๆหัวเต็มๆครับมื้อนี้ทางช่องเฮามี พี่น้องสามารถ ใต้คอมเมนต์พอดำไว้ได้ครับว่าสนใจหอยปากกวางหอยโค้งหน้าก็ได้ หอยมี อีกหอยหนึ่งเป็นหอยจุ๊บครับหอยจุ๊บหรือว่าหอยขมแล้วก็มีน้องงัวน้องควายเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุญขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามา ติดตามรับชมครับบ่ว่าสิเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับบ่ว่าสิอยู่ ช่องทางใดๆก็ดีครับเห็นพอดำอย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์ให้แน่สำหรับมื้อนี้ครับ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากัน ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ